อ่าอ่ะพี่แบร์ปีใหม่
ปีใหม่พร้อมลุยงานไหมคะ
ไปมาไปไหนยังไงมาบ้างคะ
ปีใหม่พร้อมลุยงาน
ปีใหม่ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนครับก็อยู่กับที่บ้านครับผมวันนี้เอ่อปีใหม่ก็ญาติๆก็มาจากขอนแก่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยู่ที่นี่
เออ เออแยกกันเที่ยวกับน้องย่าน้องย่าก็ไป
แยกกับพี่ยา
ใช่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 
นอร์เวย์
ทำไมปีนี้ไม่ไปด้วยอ่ะ
เออ
ปีนี้ไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าก็ดูกันว่าแบบเออเดี๋ยวช่วงนี้ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรญาติๆมากันด้วยน้องก็แบบไม่ได้กลับไปที่บ้านนานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแยกกัน
อืม เออ หลายคนเห็นตั้งแต่ช่วงเทศกาลแบบคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ฉลองด้วยกันเหมือนต่างคนต่างเที่ยวต่างคนต่างฉลอง
จะหยุด คริสต์มาส ใช่เพราะว่าผมมาทำงานจนถึงวันที่ยี่สิบหกเลยนะครับผมยี่สิบหกก็เลยแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้แบบ
อ๋อ
ไปคริสต์มาสกับน้องด้วยอะไร
เอออันนี้เจอกันยังคะตั้งแต่กลับ
เจอแล้วครับกลับมาก็เจอกันแล้วตั้งแต่วันที่หกแล้ว
อันนี้เว้นระยะแบบไม่ให้เจอกันนานๆเพื่อคิดถึงหรือยังไงพี่แบร์
ก็ก็จริงๆก็คิดถึงนะคิดถึงตลอดนะฮะยิ่งแบบว่าไม่ได้เจอกันนานๆก็ยิ่งคิดถึงครับ
เออ
แต่แต่ว่าช่วงวันสำคัญไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายคนก็ใจใจเสียว่าเออไปไปไหนกันนะ
ผม อ๋อเหรอ
เออ
อะไรอย่าง
จริงๆก็เป็นปกตินะครับบางปีใหม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยบางคริสต์มาสผมก็เดินทางไปไปกับน้องไปกับที่บ้านน้องอะไรเงี้ยครับปีใหม่นี้ก็ก็เลยพอดีว่าติดงานด้วยทีนี้ก็เลยไม่ได้เดินทางไปเลย
เออ เออ
มีการฉลองย้อนหลังกันไหมคะแบบ
ก็มีครับแต่ว่าก็ยังกลับมาก็เริ่มทำงานกันแล้วอะไรเงี้ยครับผม
เออ
มีแลกของขวัญปีใหม่ไหม
เออคือต่างคน
ฮะ
มีแลกของขวัญปีใหม่ไหม
ก็มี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 ให้กันตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนไปแล้วครับ
อ่า
ครับแต่ก็สบายใจได้แล้วเนาะครับแฟนๆนะครับ
ครับ ครับ
เออ
แต่ว่าณเดชน์
แต่ช่วงที่ผ่านมาเหมือนต่างคนต่างยุ่งก็เลยไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แซวกันในไอจีไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรเนาะ
ฮะ อ๋อไม่ คือจะบอกว่าแบบบางคนอาจจะแบบแบบดูไอจีตลอดก็อาจจะคิดว่าทำไมไม่ได้ลงรูปเลยเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยจริงๆมันมันไม่ได้เกี่ยวกับไอจีหรอกครับมันอาจจะแบบ
เออ เออ
อยู่ที่บ้านผมก็แบบอาจจะหวานกว่าในไอจีหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้
เออว้าอันนี้บอกหรืออวดฮะหรือยังไง
คือ ไม่ใช่คือบางทีก็แบบแบบไอจีบางทีเราก็ส่วนใหญ่เราก็ลงงานด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ๋อ
อย่า
เออ
ชาวเน็ตก็สบายใจได้เนาะ
อย่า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 ไปแบบคิดว่าโอ๊ยแบบไอจีไม่ขยับไม่มีอะไรเลยก็จะแบบ
เออ เออ
แบบเครียดกันหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันมันมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
แต่พี่แบร์ก็มีโอกาสได้เห็นข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะที่แบบ
ประเด็น
มีมีมี
โยงไปคู่เราเหมือนกัน
มีคู่รัก
อ๋อเหรอไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้เลย
มาเลย
เออ
อ๋อ
แต่ว่าไม่มีอะไรเนาะ
เหมือนโลก
ไม่
สบายใจได้
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มีฮะ
เออ
ขอไปแล้วเนาะพี่แบร์
จะมีอะไรเนาะ
อืม
เอ้ยอะไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
ปีใหม่หาเลิกหรือยังคะ
อะไร
ฮะ
เออ
ปีใหม่หาเลิกหรือยังคะ
หาเลิกหาเลิกดีหรือยัง
บอกไปแล้วว่าจริงๆเอ่อปีนี้คืออ่าไม่ไม่ไม่ได้ปีนี้ไม่ได้นะครับผมใช่เพราะว่ามันเรื่องงานด้วยเรื่องอะไรด้วยความพร้อมหลายๆอย่างการเตรียมงาน
อ๋อ
คงต้องพิจารณาต่อไปในในปีหน้าอะไรเงี้ย
ไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่เพราะเพราะเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าจริงๆแล้วปีปีหกเจ็ดใช่ไหมฮะปีหกเจ็ดนี่จัดไม่ทันแน่ๆถ้าสมมุติว่าจะมีงานแต่งจัดจัดไม่ทันปีนี้แน่ๆเพราะ
อืม เออ
เอ่อ location ก็ไม่ได้ดูอะไรก็มันยังมันยังมีความที่มันยังไม่เตรียมเตรียมพร้อมถ้าเราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรดีๆเนี่ยผมว่าต่อไปมันก็จะเป็นแบบมันอาจจะแบบ
เออ
แบบรู้สึกแบบยังไม่พร้อมอะไรกังวลอะไรเงี้
กังวลเนาะเออ
คือมันติดด้วย
ยใช่
location ที่จะจัดงานหรือว่าด้วยงานของเราทั้งคู่ด้วยค่ะ
คือเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบอยากจะมีเวลาในการที่จะมานั่งจิ้มมานั่งเลือกทุกอย่างใช้เวลากับมันจริงๆถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าจะจะเลือก detail อะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าโยนงานไปให้เอ่อ wedding planner เหมือนกับ
organize
อืม
เอ่อแบบคนปกติทำกันหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันมันค่อนข้าง craft มันเป็นเรื่อง craft อะไรเงี้ยเราทั้งคู่เป็นคนแบบนั้นด้วยอะไรเงี้ย
ปัญหาหลักๆคืออะไรพี่แพรที่แบบมันต้องเลื่อนว่าปีนี้มันไม่ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันไม่ใช่ฤกษ์นะครับผมเอ่อฤกษ์เนี่ยมันมีมีตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเป็นเรื่องของของโอกาสที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าเขาเรียกว่าวันหรือว่าช่วงเวลาอย่างเช่นถ้าสมมติว่าจะจัดเดือนพฤษภา
อ่า
ฝนก็มีอากาศก็ร้อน
เออ
ถ้าสมมติเอ่อ
ติดหลายอย่าง
ปีหน้ามกราอากาศเย็นอันนี้เป็นไปได้อะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ถ้าจัดที่เอ่อต่างประเทศก็ต้องดูเวลาดูสีของดอกไม้อีกว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิหรือใบไม้ร่วงใช่ไหมฮะทุก
อืม
อ่า
อย่างมันมี detail หมดอะไรเงี้ยเราอยากให้มันออกมาสวยแบบจริงๆอะไรประมาณนั้นครับก็เลยทำให้แบบมันเลื่อนไป
องค์ประกอบหลายอย่าง แต่ปีหกแปดแน่นอน
อย่างนี้คิวงานก็
ปีหกตอนตอนนี้ plan ว่าเป็นปีหกแปดครับ
เออ
แต่ว่ายังไม่สรุป
อย่างนี้คิวงานก็คือไม่รับไม่รับที่ปีหกแปดไหมสิ้นสิ้นที่ปีหกเจ็ดไหม
จริงๆงานก็
หรือยาวไปถึงนู่นแล้ว
ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้น่าจะสิ้นสุดประมาณสิงหาปีนี้นะครับ
อ๋อ
งาน
ก็จะเริ่มโล่งขึ้น
ยังไม่มีละครโล่งเลยครับโล่ง
<laughs>
โล่งเลยครับใช่ใช่
โล่ง ๆเลยเออ
ตั้งใจ
ๆ
ไม่ไม่
เคลียร์เองหรือว่า
ก็จริงๆก็เป็นการที่คุยกันมาตั้งแต่แรกว่าแบบถ้าสมมติว่าหลังสิงหาไปก็ก็ก็แบบจะไม่รับงาน
ก็แสดงว่าจะได้มีเวลาคิดอะไรมากขึ้น
ใช่
ได้เห็นข่าวก่อนหน้านี้ไหมครับพอดีว่ามันมีหมอดู
อ๋อหมอดูอ๋ออ๋ออ๋อพอพอได้ดูแล้วพอได้ดูแล้วพอได้ดูแล้ว
เห็นเห็นที่เขามาทักว่า เขาบอกว่าไม่ควรแต่งปีนี้อันนี้มันเกี่ยวด้วยปะ
ต้องต้องเบรกก่อน
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับหมอดูที่ไหนเลยเกี่ยวกับหมอสองหมอหมอณเดชน์กับหมอยาย่านี่แหละฮะ
หมอเดช หมอญาสอง
ที่มันไม่ได้
ครับ
หมอเด็กหมอ
คน
ผมใช่ครับใช่ใช่สุดท้าย
ย่า
แม่นสุด
ก็อยู่ที่สองหมอนี่แหละครับไม่ไม่เกี่ยวกับหมออื่น
เอาจริงถ้าหมอถ้าหมอดูทักจริงๆอ่ะเราแอบเชื่อไหม
เออ
เขาเพิ่งมาทักตอนที่เราเรา
เคลียร์ไปแล้ว
คือคือผมประกาศเรื่องพวกที่จะแบบเลื่อนวันอะไรเงี้ยไปสักพักแล้วอะไรเงี้ยผม
ไปแล้ว
อ๋อ
ว่าโทษนะอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรกับใครนะแต่ว่า
อืม
ผมว่าเอ่อ
มันเป็นความเข้าใจ
สาเหตุมันมีเหตุผลมันมีตั้งแต่แรกอะไรข้อมูลมันมีอยู่แล้วการที่เขาจะไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพิจารณาต่อหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องปกติได้อะไรเงี้ยครับ
อา
มันเป็นความเข้าใจเราตั้งแต่แรก
ใช่ครับตอบไปแล้ว
มี
อา
ตั้งแต่แรกแล้ว
แอบสะดุ้งไหมคะแบบพอโดน
มันก็เป็นเรื่องที่เราก็พูดไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็ทุกคนก็รู้แฟนคลับก็คงรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็
อืม
ในความรู้สึกมันไม่ได้ช้าไปใช่ไหมอีกตั้งปีนึงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องที่ อืม ผมว่ามันไม่มีอะไรสายเกินไปหรือช้าเกินไปหรอกครับผมทุกอย่างมันมันมันถ้าสมมติว่าทุกอย่างมันมันพร้อมมันแบบว่าเขาเรียกว่าเต็มอิ่มไปด้วยการเลือกที่แบบว่าไม่ไม่ได้แบบว่ารู้สึกแบบติดใจกันตรงนั้นอยากชอบแบบนี้อะไรเงี้ยมันมันคงจะมันคงจะสวยงามเต็มที่
เออ เออ เออ
แต่ตัวน้องรอได้ใช่ปะ
อะพี่แบร์
รอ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 ได้รอได้
ใจจริงเราอยากแต่งเร็วๆเลยไหมหมายความรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตด้วยกันแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ติดว่าว่าความไม่พร้อมใด
เอ อ ผมว่าจริงๆทุกเอ่องานแต่งงานก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ที่ควรจะมีนะครับผมสำหรับผมด้วยผมก็อยากที่จะมีงานแต่งงานนะครับแต่ว่าเอ่อจริงๆแล้วมันก็ต้องมันก็ต้องพร้อมทั้งสองฝ่ายด้วยครับหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสเรื่องเวลาอันนี้สำคัญสุด
อืม
อืม
เวลาของเราสองคนไม่ใช่อย่างเดียวมันคือเวลาของสิ่งต่างๆที่องค์
ๆผู้ใหญ่
อืม
ประกอบของการแต่งงานด้วยมันมันมี detail เยอะอะไรเงี้ย
หลายอย่าง อืมเออ
ใช่
อ่ะ
ประมาณนั้น
พี่แบร์ถามถึงสัญญานิดนึงค่ะ
นะ
กับ
สัญญาอะไร
เขาตอนนี้ยังไงคะพี่แบร์ค่ะของเรายังอยู่ยาวๆใช่
สัญญาช่องเหรอฮะ สัญญาช่องอยู่ครับอยู่เพิ่งเซ็นไปเองครับเพิ่งเซ็นต่อไปเองครับใช่ครับ
อ๋อเพิ่งต่อไป อีกกี่สิบปีคะพี่แบร์
กี่สิบปีเลยเหรอ
ขอเซ็นไปก็รอบละห้าปีสามปี
อ๋อเหรอเหรอเหรอ เคยอยู่ยาว
ห้าปีครับห้าปีห้าปี
อ๋ออันนี้คือเพิ่งหมดเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว
ใช่ครับใช่เออทำไมทำไมรู้นะ
เห็นไหมอยู่ในห้อง
เออ
มันมีข่าวว่าแบบ
ด้วย
เอ้ยเหมือนแก๊งแก๊งนี้เหมือน
เออ
แกงแกงเออ
สัญญาไปหมดพร้อม
ครับครับใช่ใช่ก็ก็ผมผมก็เซ็นต่อไปแล้วครับเซ็นต่อไป
เออเพราะฉะนั้นแฟนๆก็เห็นพี่แบร์ยาวๆไป
ใช่ครับใช่เออ
ๆไม่ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
ค่ะโอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ะ